สวัสดีครับ เจอกับหมออ้นอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับการผ่าตัดศัลยกรรมยกหางตานะฮะหรือว่า Sub Brow Lift นะครับ การศัลยกรรมยกหางตาเนี่ยคนไข้มักจะเข้าใจผิดและสับสนนะฮะว่าเป็นศัลยกรรมยกคิ้วจริงๆไม่ใช่นะฮะศัลยกรรมยกหางตานะครับคือการตัดผิวหนังนะฮะบริเวณใต้คิ้วตรงนี้นะครับไม่ได้ตัดเหนือคิ้วนะฮะตัดบริเวณใต้คิ้วตรงนี้ก็คือตัดเหนือชั้นตาเราขึ้นไปอีกมันเหมาะกับใครบ้างนะครับหมอก็จะอธิบายอย่างนี้ว่าศัลยกรรมยกหางตาคือเหมาะกับคนไข้ที่ ชั้นตาสวยอยู่แล้วนะฮะชั้นตาสวยอยู่แล้วแต่มีปัญหาเรื่องด้านข้างตรงนี้ที่เป็นหนังตุยๆตรงนี้ด้านข้างบางคนอาจจะทำตาสองชั้นมาแล้วแต่รู้สึกว่าหางตาตรงนี้ทำไมมันยังตกอยู่อาจจะเกิดกับคนไข้อายุน้อยก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเกิดกับคนไข้อายุมากเสมอไปนะฮะ สำหรับคนไข้ที่มีชั้นตาตรงหัวตามาถึงตรงกลางสวยอยู่แล้วแต่มีหางตาที่ดูตกดูตุยนะฮะคนไข้เหมาะที่จะเก็บบริเวณหนังบริเวณหางตาด้วยการผ่าตัด Sub Brow Lift ครับข้อดีของการยกหางตามีอะไรบ้างนะฮะสำหรับข้อดีคือในคนไข้บางรายที่ มีชั้นตาอยู่แล้วหรือทำตาสองชั้นมาแล้วแต่มีหนังบริเวณหางตาเยอะเราไม่จำเป็นที่ต้องไปรื้อชั้นตาทำใหม่หรือว่าไปแก้ตานะครับเราแค่ทำการผ่าตัด Sub Brow Lift ซ่อนแผลไว้ไว้บริเวณขอบล่างของคิ้วแค่นี้แค่นี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาคนไข้ที่มีหนังบริเวณหางตาตกได้ครับ สำหรับเทคนิคการผ่าตัดยกหางตานะฮะในปัจจุบันมีเทคนิคที่นิยมทำอยู่สองแบบใหญ่ๆนะครับก็คือซ่อนแผลไว้บริเวณใต้คิ้วตรงนี้นะฮะหรืออีกแบบหนึ่งคือซ่อนแผลไว้บริเวณไรผมบริเวณขมับตรงนี้นะครับคือทั้งสองวิธีเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันสำหรับคนไข้ที่ต้องการที่จะให้หางคิ้วตรงนี้ยกขึ้นหน่อยนึงร่วมกับหางตายกขึ้นด้วยเนี่ยการการลงแผลบริเวณขมับไรผมตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าคนไข้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหางคิ้วที่ตกมีปัญหาแค่เรื่องว่า หนังบริเวณหางตาตรงนี้ตกอย่างเดียวนะฮะเราก็ทำแค่ซ่อนแผลไว้บริเวณใต้คิ้วก็พอครับสำหรับคนไข้ที่ไม่เคยศัลยกรรมตาสองชั้นมาเลยนะฮะแต่อยากให้หางตานี่ยกขึ้นด้วยนะฮะก็มีคำถามว่าสามารถทำพร้อมกันได้ไหมกับศัลยกรรมตาสองชั้นนะครับก็ตอบว่าสามารถทำได้นะฮะโดยเราก็ทำตาสองชั้นตามปกติไม่ต้องลงแผลยาวก็ได้หลังจากที่เราทำตาสองชั้นสร้างชั้นตาคนไข้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเก็บหางตาโดยการลงแผลบริเวณ ใต้คิ้วได้ครับสำหรับศัลยกรรมยกหางตานะฮะก็มีคำถามว่าจะอยู่ได้นานไหมนะฮะอยู่ได้นานกี่ปีก็ต้องตอบว่า ทุกอย่างก็ในการศัลยกรรมเนี่ยหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้นานนะครับห้าปีหรือสิบปีหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตกลงมาตามอายุเรานะฮะก็คือว่าถ้าเราอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆผ่านไปสิบปีอาจจะมีการตกลงมาซ้ำอีกก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดซ้ำครับในอนาคตครับ ก็แล้วก็มีคำถามว่าถ้าอายุมากขึ้นผ่าตัดซ้ำได้ไหมนะฮะก็ต้องดูว่าตอนนั้นเนี่ยระยะห่างระหว่างคิ้วกับตาเนี่ย มีเหลือมากพอไหมนะครับเนื่องจากว่าคนไข้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะสมมติว่าเราทำการผ่าตัด Sub Brow Lift หรือว่าตัดหางตาไปวันนี้แล้วเนี่ยผ่านไปสิบปีมันตกอีก ก็ต้องมาดูว่าระยะห่างหรือหนังบริเวณคิ้วกับตาเนี่ยมีระยะห่างที่เหลือมากพอไหมถ้าเหลือมากพอก็สามารถทำซ้ำได้ครับแต่ถ้าคนไข้ ไม่มีหนังบริเวณนี้แล้วเนี่ยคือคิ้วกับตามันติดกันมากๆนะฮะมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีไปทำการผ่าตัดดึงหน้าผากแทนครับสำหรับการดูแลตัวเองหลังศัลยกรรมยกหางตานะครับหรือว่า subbrow lift เนี่ยดูแลง่ายมากเพราะว่าแผลมันเป็นแผลแค่แผลตัดเป็นเส้นบางๆบริเวณใต้คิ้วแค่นั้นเองนะฮะคนไข้หลังจากผ่าตัดก็ควรจะมีการประคบเย็นแล้วก็นอนหัวสูงอย่างต่ำ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับมีการทำความสะอาดแผลที่ทำการผ่าตัดมานะฮะเป็นทุกเป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็มีการทาขี้ผึ้งฆ่าเชื้อที่หมอจะให้ไปครับความรู้เกี่ยวกับ subbrow lift หรือว่าการตัดหางตาก็มี มีความรู้ที่หมอย่อยมาให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้นะฮะเนื่องจากว่าการผ่าตัด subbrow lift หรือว่ายกหางตาทุกวันนี้เป็นที่นิยมมากเลย บางคนก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำตาสองชั้นเนื่องจากมีชั้นตาอยู่แล้วอาจจะต้องการแค่ยกหางตาขึ้นก็สามารถทำ subbrow lift ได้โดยแผลเป็นจะน้อยมากๆบริเวณใต้คิ้วอันนี้ก็หมอก็มาบอกข้อมูลเผื่อคนไข้คนไหนที่สนใจก็สามารถเอ่อ inbox เข้ามาถามหมอได้ครับสำหรับวันนี้หมอก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ